สวัสดียามเช้าๆจ้าพี่น้องจ้า ยายสิพามาเบิ่งตั๊กแตน ตั๊กแตนลูกเขยซื้อมา เอาไปเลี้ยงเด้อมันว่า โอ้ยแม่เฒ่าก็สิมาเลี้ยงใส่หม้อกระทะหั้นแหล้ว บักหลายหนึ่งพี่น้อง ตัวผู้ตัวแม่จัก อันลูกซื้อมาจักบาทก็บ่รู้ ยายสิแกะปีกทอด มันเทบ่ได้เนาะ มันสิเต้นหนีหมด ตาออนซอน แกะปีกก่อนจ้า มันดีดหนี มันใส่น้ำบ่ได้เด้พี่น้อง คันใส่น้ำทอดมันสิแตก เราต้องทอดแบบนี้ ทอดแบบบ่อั่น ใส่น้ำ มันจั่งพองดี ดากจั่งสวดดี คันใส่น้ำแล้วมันสิเป็นแหล่แหล่แล้วมันบ่กรอบนะ ลูกบอกให้เลี้ยงยายก็สิ เลี้ยงใส่กระทะซั้นแหล้วเนาะ แต่ยายก็อยากเลี้ยงอยู่เดะ หญ้ามันหลาย เดี๋ยวยายสิคัด อั่น เลี้ยงลองเบิ่ง มันมีอันนั้นอยู่ มันมีถุงแยงอยู่ แต่ว่าอันดับแรกอั่น ยายก็สิเลี้ยงใส่กระทะก่อน มันเต้นหนีล่ะขนาดดีอันนี้ ขนาดเด็ดขาอยู่ก็ได้ เต้นหนีเบิดล่ะ ตัวไข่ตัวบ่ไข่ ตัวผู้ตัวแม่ ปนกัน ขออนุญาตเด็ดก่อนจ้า มันสิหล่น แกะเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ทอดพอได้กิน มื้อแลงสิทอดให้สู่ลูกกินใหม่ นี่ยายใส่แยกอันนี้ไว้ แยกใส่ถุงแยงไว้ ย้านมันตาย นี่ ใส่ถุงแยงไว้ ห่าอยากเลี้ยง เฮ็ดคอกเลี้ยงเนาะ พู้น บักหลายหนึ่ง จ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตน ตัวไข่ตัวบ่ไข่ ตั๊กแตนลูกซื้อมาให้ ซื้อมาสู่กิน ไปละจ้า